สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ เลย จากเอกสารสังเคราะห์ภาพรวมนะครับ เกี่ยวกับแนวโน้มแล้วก็นวัตกรรมในการวิจัยในชั้นเรียนของไทยเราเนี่ยแหละครับ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ การเรียนการสอนตอนนี้มันกำลังเปลี่ยนไปทางไหน แล้วทำไมการเปลี่ยนแปลงนี้มันถึงสำคัญครับ
ค่ะ ก็ประเด็นหลักๆ ที่เราเห็นจากเอกสารพวกนี้นะคะ คือมันมีการขยับตัวจากการสอนแบบเดิมๆที่ครูอาจจะพูดหน้าชั้นเป็นหลัก ก็เปลี่ยนไปสู่แนวทางที่แบบว่ากระตุ้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมมากขึ้น ให้ได้คิดได้ลงมือทำมากขึ้นนะคะ
ครับ
ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่แค่เทรนด์ใหม่ๆ เก๋ๆนะคะ แต่มันเป็นความพยายามที่จะตอบโจทย์ปัญหาที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในห้องเรียนโดยตรงเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลย อะไรคือแรงผลักดันสำคัญ แรงจูงใจที่ทำให้คุณครูต้องมองหาวิธีการสอนแบบใหม่ๆล่ะครับ
มีหลายปัจจัยนะคะที่มันเชื่อมโยงกันอยู่ ปัญหาคลาสสิกเลยก็คือเรื่องผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่อาจจะยังไม่สูงเท่าที่ควร
ครับผม
โดยเฉพาะในวิชาที่เนื้อหามันซับซ้อนหน่อย หรือว่าเป็นนามธรรมมาก ๆ อย่างวิทยาศาสตร์ หรือแนวคิดทางสังคมอะไรแบบเนี้ยค่ะ พอเราสอนแบบบรรยายอย่างเดียวเนี่ย นักเรียนบางกลุ่ม บางส่วนก็อาจจะตามไม่ทัน หรือว่านึกภาพไม่ออก
แล้วพอไม่เข้าใจมันก็อาจจะนำไปสู่ความรู้สึกแบบเบื่อหน่ายหรือว่าขาดแรงจูงใจในการเรียนไปด้วยหรือเปล่าครับ เหมือนเรียนไปงั้นๆ ไม่สนุกไม่เชื่อมโยงกับตัวเองเท่าไหร่
ถูกต้องเลยค่ะ ความเบื่อหน่ายนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ พอๆกับความยากในการทำความเข้าใจเรื่องที่เป็นนามธรรม ลองนึกภาพตามนะคะ เรื่องวงจรไฟฟ้า ระบบสุริยะ หรือบางทีเป็นโครงสร้างประโยคยากๆในภาษาอังกฤษ
ครับ
ถ้าไม่มีสื่อหรือไม่มีกิจกรรมมาช่วยให้เห็นภาพ หรือว่าได้ลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง มันก็ยากนะคะที่จะเข้าใจจริง ๆ นอกเหนือไปจากการท่องจำ
ซึ่งการท่องจำอย่างเดียวมันก็อาจจะไม่พอแล้วสำหรับโลกยุคนี้ ที่เขาเน้นทักษะอย่างการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาหรือการทำงานร่วมกับคนอื่น ที่หลักสูตรการกลาง 2551 ก็ให้ความสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ
เดิมเนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้เรียนแล้วก็สังคมยุคใหม่ได้อย่างเต็มที่เท่าไหร่ มันก็เลยทำให้เกิดการแสวงหานวัตกรรมใหม่ๆ ขึ้นมาเพื่อจะยกระดับการเรียนรู้ ให้มันมีความหมายแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
พอเห็นปัญหาแบบนี้แล้ว คุณครูของเราก็ไม่หยุดนิ่งจริง ๆ นะครับ มีการนำนวัตกรรมหลากหลายรูปแบบเข้ามาใช้ในชั้นเรียนแบบน่าสนใจมากๆ เราลองมาดูตัวอย่างเด่นๆ กันหน่อยดีกว่าครับ เริ่มจากกลุ่มที่ดูจะสร้างสีสันได้มากที่สุดเลย คือการเรียนรู้ผ่านเกม หรือ Game Based Learning นี้แหละครับ
การใช้เกมนี่นิยมมากจริง ๆ ค่ะ เพราะว่ามันเปลี่ยนบรรยากาศในห้องเรียนได้ดีมากๆ เลย หัวใจหลักของมันก็คือการนำเอากลไกของเกม อย่างเช่นการแข่งขัน การสะสมแต้ม กติกา หรือว่าการให้feedback ทันทีมาสร้างแรงจูงใจค่ะ
ครับ
แล้วก็ทำให้การเรียนรู้มันไม่น่าเบื่อค่ะ อย่างการใช้เทคนิค TGT ที่ให้นักเรียนทำงานเป็นทีม แข่งกันตอบคำถามผ่านบอร์ดเกม
อ๋อ TGT
ใช่ค่ะ ก็ทำให้วิชาอย่างประวัติศาสตร์ เรื่องอาณาจักรโบราณอะไรแบบเนี้ยมันสนุกขึ้นมาทันทีเลย
หรืออย่างการประยุกต์เกมที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างบันไดงู มาสอนเรื่องแรงโน้มถ่วงให้นักเรียนป .4 นี่ก็เป็นไอเดียที่ฉลาดมากเลยนะครับ ให้ทำให้เรื่องวิทยาศาสตร์ที่ดูยากๆ กลายเป็นเรื่องใกล้ตัวจับต้องได้ผ่านการเล่นไปเลย
ไม่ใช่แค่บอร์ดเกมหรือเกมง่ายๆ แค่นั้นนะคะ ยังมีตัวอย่างการสร้างเกมคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเลย เพื่อสอนเรื่องผังงานหรือ flow chart ที่มันต้องใช้ตรรกะ
อืม ครับ
หรือแม้กระทั่งเกมบทบาทสมมุติในวิชาภาษาอังกฤษ เพื่อฝึกใช้ประโยคสนทนาในสถานการณ์จำลอง อย่างงานวิจัยของคุณอัคเดชที่ออกแบบเกม Secret Guest นะคะ
อ๋อ ครับ
อันนั้นก็ช่วยให้นักเรียนได้ฝึกใช้ประโยคเชิญชวนได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น
โอ้โห สิ่งที่น่าทึ่งคือความยืดหยุ่นมาก ๆ เลยนะครับ ในการนำเอาความเป็นเกมเนี่ยมาปรับใช้ได้หลากหลายวิชา หลากหลายรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลหรือเป็นแบบกายภาพจับต้องได้
ใช่ค่ะ ประเด็นสำคัญคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของความสนุกอย่างเดียวนะคะ แต่ตัวเกมเนี่ยมันมีโครงสร้างมี structure ที่ช่วยจัดระเบียบการเรียนรู้ มันมีเป้าหมายที่ชัดเจน มีกติกาที่ต้องทำความเข้าใจ แล้วก็มีการให้ผลย้อนกลับหรือ feedback ที่รวดเร็ว ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันเอื้อต่อการเรียนรู้แล้วก็การฝึกทักษะไปในตัวเลยค่ะ
ถ้าเกมช่วยเรื่องความสนุกกับแรงจูงใจไปแล้ว นวัตกรรมกลุ่มถัดมา อันนี้จะมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องการทำความเข้าใจเนื้อหาที่เป็นนามธรรมเลยตรงเลยใช่ไหมครับ นั่นคือการใช้แบบจำลองแล้วก็สื่อสามมิติ
ใช่แล้วค่ะสำหรับเรื่องที่มองไม่เห็น หรือว่ามันซับซ้อนเกินกว่าจะจินตนาการตามได้ การทำให้มันจับต้องได้ หรือเห็นภาพชัดเจนขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆค่ะ ตัวอย่างคลาสสิกเลยก็คือการให้นักเรียนสร้างโมเดลสามมิติด้วยตัวเอง
ครับ
เช่น โมเดลระบบนิเวศ หรือโมเดลโครงสร้างอะตอม การที่ได้ลงมือสร้างเองเนี่ยมันช่วยให้เข้าใจความสัมพันธ์เชิงพื้นที่ หรือองค์ประกอบต่างๆ ได้ดีกว่าการดูแค่ภาพแบนๆในหนังสือนะคะ
แล้วมีวิธีการอื่นไหมครับ นอกจากการสร้างโมเดลที่จะช่วยให้เห็นภาพคอนเซปต์ยากๆพวกนี้ได้
มีเทคนิคที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ คือการใช้ภาพวาดสะท้อนความคิด หรือที่เรียกว่า mental model drawing
อ๋อ mental model
ค่ะ อย่างที่นำมาใช้สอนเรื่องระบบสุริยะ ให้นักเรียนวาดภาพความเข้าใจของตัวเองออกมา วิธีนี้มันไม่เพียงแค่ช่วยให้นักเรียนได้จัดระบบความคิดของตัวเองนะคะ แต่ยังเปิดโอกาสให้ครูได้เห็นภาพความเข้าใจ หรือบางทีก็เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน ของนักเรียนแต่ละคนได้ชัดเจนมากๆเลยค่ะ
และที่ดูจะล้ำหน้าขึ้นไปอีกขั้น คือการนำเทคโนโลยีเสมือนจริงอย่าง VR หรือ AR เข้ามาช่วย อย่างที่ยกตัวอย่างการใช้แอปพลิเคชันจำลองการต่อวงจรไฟฟ้า อันนี้แก้ปัญหาได้ตรงจุดมาก ๆ เลย ทั้งเรื่องความปลอดภัย แล้วก็ทำให้นักเรียนเห็นผลการทดลองได้ทันทีเลยใช่ไหมครับ
เทคโนโลยีพวกเนี้ยมันเปรียบเสมือนห้องทดลองเสมือนจริง ที่ทั้งปลอดภัยแล้วก็ควบคุมได้ ช่วยให้นักเรียนได้สำรวจได้ทดลอง แล้วก็ได้เห็นภาพการทำงานของสิ่งต่างๆ ที่ปกติอาจจะมองไม่เห็น หรือว่าอันตรายเกินไปที่จะให้ลองทำจริง ซึ่งมันสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าการอ่านหรือการฟังบรรยายมากๆค่ะ
ขยับมาที่เทคโนโลยีที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางเลยนะครับ ตอนนี้คือปัญญาประดิษฐ์หรือ AI การนำ AI มาบูรณาการในชั้นเรียน ก็เริ่มมีให้เห็นแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ เริ่มมีตัวอย่างที่น่าสนใจแล้วค่ะ เช่น การใช้ AI เป็นเครื่องมือช่วยในกระบวนการเรียนรู้ทางภูมิศาสตร์ หรือดาราศาสตร์ ที่ข้อมูลมันเยอะแล้วก็ซับซ้อน
ครับ
AI สามารถช่วยนักเรียนในการสืบค้น รวบรวมแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นได้ อย่างเช่น ช่วยวิเคราะห์หารูปแบบจากแผนที่หรือกราฟ หรือช่วยตั้งคำถามที่มันลึกขึ้นไปอีกนะคะ
โห เหมือนมีผู้ช่วยนักวิจัยส่วนตัวให้นักเรียนเลยนะครับเนี่ย
อาจจะมองแบบนั้นก็ได้ค่ะ จุดสำคัญคือ AI เนี่ยไม่ได้เข้ามาแทนที่คุณครูนะคะ แต่ทำหน้าที่เป็นเหมือนเครื่องมือที่ทรงพลัง ที่ช่วยสนับสนุนการเรียนรู้ โดยเฉพาะการจัดการกับข้อมูลจำนวนมากๆ แล้วก็ส่งเสริมทักษะการคิดขั้นสูง อย่างเช่น การวิเคราะห์ การประเมินข้อมูล หรือการตั้งคำถามเชิงสืบเสาะ ซึ่งจำเป็นมากๆ ในยุคข้อมูลข่าวสารแบบนี้ค่ะ
นวัตกรรมทั้งหมดที่เราคุยกันมา ไม่ว่าจะเป็นเกม โมเดล หรือว่า AI ดูเหมือนจะมีหลักการพื้นฐานร่วมกันอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือการเปลี่ยนบทบาทของผู้เรียนจากเดิมที่เป็นผู้รับฟังเฉยๆ มาเป็นผู้ลงมือทำแล้วก็มีส่วนร่วมมากขึ้น หรือที่เรียกว่า active learning และก็ cooperative learning นั่นเอง
ใช่เลยค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญของการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางจริง ๆ คือการเรียนรู้มันไม่ได้เกิดขึ้นจากการรับข้อมูลทางเดียว แต่เกิดจากการที่ผู้เรียนได้สร้างความเข้าใจขึ้นมาด้วยตัวเอง ผ่านการลงมือปฏิบัติ การทดลอง การอภิปราย แล้วก็การทำงานร่วมกับคนอื่นค่ะ
ตัวอย่างก็มีให้เห็นหลากหลายเลยนะครับ ตั้งแต่กิจกรรมทดลองกลุ่มในวิชาวิทยาศาสตร์ การใช้เทคนิคอย่าง 5W1H เพื่อฝึกตั้งคำถาม สืบค้นข้อมูล ไปจนถึงการประยุกต์ใช้วัฏจักรการเรียนรู้ 7 ขั้น หรือ 7E ที่เน้นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ
หรือแม้แต่ในวิชาภาษาไทยเอง ก็มีการใช้บทบาทสมมุติ หรือให้นักเรียนทำคลิปวิดีโอ เพื่อฝึกใช้ภาษาในสถานการณ์จริง ๆ
ค่ะ หลักการเหล่านี้เน้นการพัฒนาทักษะที่มันไปไกลกว่าแค่ความรู้ในตำรานะคะ ทั้งทักษะการสื่อสาร การทำงานเป็นทีม การแก้ปัญหา แล้วก็การนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ ซึ่งล้วนแต่เป็นทักษะที่จำเป็นมากๆสำหรับอนาคตค่ะ
ซึ่งก็เชื่อมโยงโดยตรงเลยกับเป้าหมายของการวิจัยเหล่านี้ ที่ไม่ได้มองแค่คะแนนสอบอย่างเดียว แแต่ยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะรอบด้านของนักเรียนด้วย
ถูกต้องค่ะ นอกจากผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการแล้วนะคะ งานวิจัยเหล่านี้ส่วนใหญ่มักจะวัดผลในมิติอื่น ๆ ด้วย ที่พบบ่อยมาก ๆ เลยก็คือ ทักษะการคิดวิเคราะห์
ครับ อันนี้สำคัญ
ค่ะ อันนี้เป็นเป้าหมายหลักของการศึกษาอยู่แล้ว เพื่อให้นักเรียนสามารถแยกแยะ เปรียบเทียบ วิเคราะห์ แล้วก็สรุปผลได้อย่างมีเหตุผล
และแน่นอนว่ากิจกรรมกลุ่มต่างๆ ก็ต้องมุ่งพัฒนาทักษะการทำงานร่วมกันด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ การเรียนรู้ที่จะสื่อสาร แบ่งงาน รับฟังความคิดเห็นคนอื่น แล้วก็ช่วยเหลือกัน เป็นทักษะทางสังคมที่สำคัญไม่แพ้ความรู้ทางวิชาการเลยนะคะ ส่วนในวิชาวิทยาศาสตร์ ก็จะเน้นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เป็นพิเศษ เช่น การสังเกต การทดลอง การตีความข้อมูล การสรุปผลอะไรพวกนี้ค่ะ
อีกด้านหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็เห็นว่ามีการวัดผลกันเยอะเหมือนกัน คือการวัดผลด้านจิตใจ หรือเจตคติที่ดีต่อการเรียนด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าความรู้สึกที่เด็กๆ มีต่อการเรียน ไม่ว่าจะเป็นความชอบ ความสนใจ หรือความมั่นใจในตัวเอง มันมีผลต่อการเรียนรู้ในระยะยาวอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งงานวิจัยส่วนใหญ่ก็พบตรงกันว่า การใช้นวัตกรรมที่มันสนุก ท้าทาย แล้วก็ให้นักเรียนได้ลงมือทำเองเนี่ย มันช่วยให้นักเรียนมีทัศนคติเชิงบวกต่อวิชานั้นๆ มากขึ้นจริง ๆ ค่ะ
ทีนี้ลองมาดูเบื้องหลังการพัฒนานวัตกรรมเหล่านี้กันบ้างครับ ว่าคุณครูท่านมีกระบวนการศึกษาและพัฒนาสิ่งเหล่านี้ยังไงบ้างครับ
รูปแบบการวิจัยที่นิยมใช้กันมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือการวิจัยในชั้นเรียนหรือ Classroom Action Research ที่เราเรียกย่อๆว่า CAR
อ๋อ CAR
ค่ะ ซึ่งมันก็เหมือนกับการที่คุณครูลงมือแก้ปัญหา หรือพัฒนางานสอนของตัวเองอย่างเป็นระบบในห้องเรียนของตัวเองเลย หรือบางทีอาจจะเป็นการวิจัยกึ่งทดลองแบบกลุ่มเดียวที่เรียกว่า One Group Pretest Post-Test Design
ครับ
อันนี้ก็เพื่อจะดูว่านวัตกรรมที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันช่วยให้นักเรียนมีผลการเรียนรู้ดีขึ้นจริงไหม โดยเทียบผลคะแนนก่อนเรียนกับหลังเรียนนะคะ
เครื่องมือที่ใช้ก็มักจะเป็นชุดมาตรฐานใช่ไหมครับ เช่น แผนการสอนแบบทดสอบแบบสอบถามต่าง
ใช่ค่ะ แล้วก็มักจะมีการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือเหล่านี้ด้วยกระบวนการที่น่าเชื่อถือนะคะ อย่างการหาค่า IOC หรือ Index of Item Objective Congruence
IOC ครับ
ค่ะ ก็คือการให้ผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ท่านมาช่วยประเมินว่าคำถามในแบบทดสอบหรือแบบสอบถามนั้นน่ะ มันวัดได้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการจะวัดจริง ๆ หรือเปล่า รวมถึงการหาค่าความเชื่อมั่น หรือ reliability เพื่อดูว่าเครื่องมือที่เราสร้างขึ้นมา มันมีความแม่นยำ ความคงเส้นคงวามากน้อยแค่ไหนค่ะ
แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีกลไกที่เข้ามาสนับสนุนการทำงานของคุณครูในลักษณะนี้ด้วยใช่ไหมครับ อย่างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC ที่มีตัวอย่างจากโรงเรียนวารีเชียงใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
PLC หรือ Professional Learning Community นี่เป็นนกลไกที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ช่วยให้ครูไม่ได้ทำงานแบบตัวคนเดียวโดดเดี่ยว
ครับ
แต่มีการรวมกลุ่มกันเพื่อพัฒนาการสอนอย่างต่อเนื่อง ตามวงจรที่มักจะเรียกว่า plan วางแผน do ปฏิบัติ see สังเกตการสะท้อนผล
Plan Do See
ใช่ค่ะ หรือบางทีอาจจะละเอียดขึ้นเป็น Plan Do See Reflect คือร่วมกันวางแผนการสอน แล้วก็นำไปใช้จริง แล้วก็เปิดโอกาสให้เพื่อนครูเข้ามาสังเกตการณ์แล้วก็กลับมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ให้ข้อมูลป้อนกลับหรือ feedback เพื่อนำไปปรับปรุงในครั้งต่อไปค่ะ
โอ้โห เป็นการสร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้ร่วมกันของครู เพื่อพัฒนาการสอนอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเนี่ย
ซึ่งมันช่วยให้การพัฒนานวัตกรรมต่างๆ เนี่ยมันมีคุณภาพแล้วก็ยั่งยืนมากขึ้นด้วยค่ะ
มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดเลยครับ ความพยายามทั้งหมดนี้ นวัตกรรมต่างๆ ที่คุณครูได้พัฒนาขึ้นมา มันได้ผลจริงไหมครับ มันคุ้มค่ากับความทุ่มเทหรือเปล่า
จากข้อมูลสังเคราะห์ที่เรามีนะคะคำตอบค่อนข้างชัดเจน แล้วก็สอดคล้องกันมากๆค่ะว่าได้ผลจริง
เยี่ยมเลยครับ
ค่ะ ข้อค้นพบหลักๆ ที่ยืนยันเรื่องนี้นะคะ ก็คือ 1. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะ ถ้าทุกงานวิจัยเลยที่วัดผล จะพบว่าคะแนนหลังเรียนหรือ post test เนี่ยสูงกว่าคะแนนก่อนเรียนหรือ pre test อย่างชัดเจน
ครับ
ในงานวิจัยที่มีการคำนวณค่าประสิทธิภาพของนวัตกรรมหรือสื่อ มักจะใช้เกณฑ์ E1 E2 นะคะ
E1 E2
ค่ะ ซึ่งมันจะดูทั้งประสิทธิภาพของกระบวนการแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ ก็พบว่าค่าที่คำนวณได้เนี่ยสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่ตั้งเอาไว้ อย่างเช่น ตั้งไว้ 80-80 แต่ว่าทำได้สูงกว่านั้น ก็แสดงว่าทั้งกระบวนการเรียนการสอน แล้วก็ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น มันอยู่ในระดับที่ดีมากค่ะ แล้วก็ 3. นักเรียนมีทัศนคติเชิงบวก อันนี้ก็ชัดเจนค่ะ ผลการประเมินความพึงพอใจ หรือเจตคติต่อการเรียนด้วยวิธีใหม่ๆ ส่วนใหญ่อยู่ในระดับมากถึงมากที่สุดเลยค่ะ
โอ้โห
ค่ะ ก็บ่งชี้ว่านักเรียนชอบแล้วก็สนุกกับกิจกรรมเหล่านี้จริง ๆ
ฟังดูเป็นข่าวดีมาก ๆสำหรับวงการศึกษาไทยเลยนะครับ ที่เห็นความพยายามของคุณครูเกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมแบบนี้
มากขึ้นด้วยนะคะ จากการสังเกตการณ์หรือว่าแบบประเมินต่างๆ
ครับผม งั้นสรุปการพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้กันนะครับ เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนมาก ๆ ของการเปลี่ยนแปลงในห้องเรียนไทย ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางมากขึ้น ผ่านการใช้นวัตกรรมที่หลากหลายจริง ๆ ทั้งเกม แบบจำลองเทคโนโลยีอย่าง VR AR หรือแม้กระทั่ง AI ที่เริ่มเข้ามาแล้ว
ค่ะ แล้วหัวใจสำคัญที่อยู่เบื้องหลังก็คือการเรียนรู้เชิงรุก และการทำงานร่วมกัน ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายในการเพิ่มความเข้าใจในเนื้อหา พัฒนาทักษะที่จำเป็น แล้วก็สร้างเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ของนักเรียนนั่นเองค่ะ
ครับ และผลลัพธ์เชิงบวกที่มันค่อนข้างสอดคล้องกันในงานวิจัยจำนวนมากเนี่ยก็เป็นข้อพิสูจน์ถึงศักยภาพของแนวทางนี้เลยนะครับ แล้วก็พลังความคิดสร้างสรรค์ของคุณครูผู้สอนด้วย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็มักจะได้รับการสนับสนุนจากโครงสร้างความร่วมมือดีๆ อย่าง PLC ที่ช่วยผลักดันให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ อืม
น่าคิดนะครับในขณะที่เราเห็นว่าเทคโนโลยีโดยเฉพาะ AI เนี่ยกำลังเข้ามามีบทบาทในห้องเรียนมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สามารถช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ในระดับที่ซับซ้อนได้จริง คำถามที่ตามมาก็คือ และบทบาทของครูในอนาคตล่ะครับ จะเปลี่ยนไปอย่างไร
อืม น่าคิดนะคะ
อาจจะไม่ใช่แค่ผู้ถ่ายทอดความรู้เพียงอย่างเดียว แต่ต้องเป็นผู้ออกแบบประสบการณ์การเรียนรู้ เป็นผู้อำนวยความสะดวกในการสืบค้นข้อมูล แล้วก็เป็นผู้กระตุ้นการคิดเชิงวิพากษ์ให้กับนักเรียนมากขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าจะมีการพูดคุยถกเถียงกันต่อไปในอนาคตนะครับ